สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนช่อง มหาเฮงม่วนชื่น วันนี้ มาติดตามแม่เฮี้ยงครับผมเนาะ น้องกุมารทองถุงเงิน เนาะงวดที่ผ่านมาให้โค้งสุดท้ายมา517พี่น้อง ออก7557เนาะเอามื้อนี้ ต่อสายตรงเลย มีความคืบหน้างวด สุดท้ายของปีแล้วพี่น้องเด้อรอติดตามนำกันว่าเพิ่นจะให้ตัวใดได้ยินข่าวว่า กุมารทองมาให้แล้วพี่น้อง รอนำชมรับชมรับฟังนำกันครับครับผม
เอาสวัสดีแม่เฮียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อไหวค่ะ
ครับมา
สวัสดีแม่เฮียงครับพี่น้อง FC ครับ
อาจารย์แหล่
ค่ะวัน
ค่ะ
นี้อัน ส่อง พ่อแหล่ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าง มหาเฮงเครื่องเกียบ
โอ้ย เยี่ยมค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับผม ครับ
เป็นยังไงโศกมันหลายไปไหนแม่
ก็ได้อยู่กับขาดทุน
โอ้มาบ้านคือไทยเนาะ
เอออันอยากให้เล่าให้ฟังอันในจักหน่อยว่าอัน
ของจ่อยเลย
ที่ว่าเลขมันออก557นี่แม่เฮียงว่าได้เอาอีหยังก็ไปเสี่ยงลอตเตอรี่ เสี่ยงฝัน
557
57 5775น่ะ
557นี่อัน ลอตเตอรี่ไปเสื่องอัน
อืม
ตอนว่า7ใบเห็นไหม
โอ
โอ้
7ใบบัดนี้อันน้องมันก็ย้ำมันก็ว่า
อืม
อันนั้นมันอยู่นำลอตเตอรี่แม่นั่นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อืม
แม่ก็ไปเบิ่งลอตเตอรี่แม่แม่ซื้อไปตัวเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
อ
อืมื
ม
อันนี้ก็ต้องได้มาเบิ่งไป
อืมอืม
ข้างนอกมาเนาะ
อืม
เออ
เลยเบิ่งมันก็เลยเขียนเบิดสู่ใบนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ซื้อก็บ่ได้กลับบ่ได้เอาสองตัวเนาะก็เอาสามตัวตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยไล่ไปให้น้องให้น้องเขาซื้อให้น้องก็เลย
อืม
อืมอืม
โอนเงินไปให้น้องเขาก็ซื้อให้ก็จังได้
อืมค่ะ
อืม
มันนี้ก็เลขอันที่ว่า น้องเพิ่นไปถามย่าน่ะข้างบ้านน่ะ
เออ อืม
เพิ่นก็ให้เด้แต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่
อืม
มันได้ตัวกลับก็เลยจังได้เจ็ดใบน่ะ
โอ้อันเลข
อ่า
ว่า 956 น่ะ
ท้ายเลขท้ายบ่ อืมอืมอืม
4 4 49 496นั่นน่ะ
โอ้ที่ว่าสิอันมันอัน ที่ว่าเลข 5 เปลี่ยนเป็นเลข 4น่ะ
496 น่ะน้องไปขอเอาย่าห้องมาบอกน่ะ
โอ้หญ้าข้างบ้าน
อ๋อ
เพิ่นได้
เออย่าข้างบ้านภูมิย่าข้าง
พุ่มพุ่ม
6 เพิ่นว่า
บ้านเพิ่นน้องบอก
อืม
วันนี้ก็ไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ว่าบ่มี456มียายเพิ่นว่าเอา964ได้บ่เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าเอาตัวนั้นก็ได้ก็เลยว่ามีจักใบเอามาเบิดเลยก็เลยว่าสิ
อ๋อ โอ้ผู้ที่โชคดี
ก็จังได้7 ใบนะเลข
อืม
โอ
สาม
อืมอืมื
อ้ ม
อืม
ก็ได้มาได้โตด
อ่ะ
อืม
577นั่นก็ได้10,000
อ๋อ
โอ้
วันนี้ก็มาได้เลขสองตัวนั่นก็
อืม
ได้หมื่นแต่ว่า
อืม
มันหักมันได้คนละครึ่งบ่
เออเออ
มันเนาะก็ได้
อืมอืม
เออเข้าโครงการคนละครึ่ง
5,000เนาะ
เออ
แม่
อืม
ฮอตฮิตเลย
ได้ 5,000 ตัวนั้น
อืม เออ
ก็ได้แค่นั้นล่ะ
แสดงว่าหมานดีเติบ
เออ
อืม
อืม แสดงว่า
ลอตเตอรี่7 ใบพุ่นเนาะ
บ่ได้ดอกมันใช้น้องมาสิดึงใส่คือใดบ่ฮู้คือกัน
อืม
ครับผม
ไปซื้อแล้วแม่เฮียงว่าอั่นเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้7ใบ ตำรวจ7 คนมาจับแม่นบ่
แม่
ครับ
เสียงเอาเจ็ดใบตำรวจมาจับ
เออ อืม
โอ
มันก็เล้ยมันสิได้ตัวนี้บ่ก็เลยน้องก็เลยมาย้ำอีกหั้นนะ
ครับผม
อืม
ก็เลยเบิ่งตามน้องบอกก็เลยมาเบิ่งนำลอตเตอรี่ที่ว่าฝันไว้เจ็ดใบมันใต้หมอนน่ะก็เลยออกมาเบิ่ง
อืม เออๆ อืม
ก็เลยว่าอยู่นำลอตเตอรี่แม่นั่นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้มันอยู่นำ
อืม
อืม
ใบลอตเตอรี่แม่นั่นล่ะแม่ออกมาเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้ไปเบิ่งเบิ่งเพิ่น
อื ม
อ๋อ
ว่าจั่งซี้
อืม
อืม
เลยเบิ่งตามน้องบอกก็เบิ่งก็เลยเขียนก็เลยไปซื้อ
อืม เออ อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าซื้อแล้ว
ที่
ก็เลยออกมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นโทรไปหาพ่อเพิ่นอยู่เดะตอนที่ว่า
อืม
เพิ่นบอกพ่อเพิ่นย้ำว่า พ่อเพิ่นดึงลอกโทรศัพท์ออกนะเพิ่นว่านะ
โอ
อ้ืม
เอาเพิ่นไปบอกอยู่พุ่นอยู่บ่
เพิ่นมาบอกเลขพ่อไหวอยู่ใดสิว่าเพิ่นว่า
อืม
อีแม่เพิ่นว่า
ครับ
อันบักหน้าไปบอกอีพ่ออยู่ใดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อืม
อีพ่อผู้ใดล่ะลูกอันเปิดหน้าจอโทรศัพท์นั่นเด้อีพ่อก็ว่าเพิ่นเปิดหน้าจอโทรศัพท์บักหน้าใดไปบอกอีพ่อเปิดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อื
อืม
เปิดแล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่ซื้อได้เลขอันทั้งหลังมันมาเอาทั้งหน้ามันเพิ่นว่าทั้งหลัง
ม อืม
อืม
ออกตรงๆมันก็บ่เอาได้แม่เพิ่นว่า
อื
อ๋อ
ม
บัดนี้อีพ่อก็ว่าเพิ่นว่าซื้อแต่ทั้งหน้าทั้งหลังบ่ซื้ออันมันออกเป็น57มันคือสิบ่ได้ดอกอีพ่อบ่นจั่งซี้ล่ะอีแม่เพิ่นว่า
อืม
โอ้เพิ่นได้ยินอยู่ปานนั้นตัวนี้
อืม <laughs> เอ้า
เพิ่นก็เว้าสู่ฟังสิเนาะ
เออเนาะ
เพิ่นอยู่นำทุกหม่อง
งวด
เออเพิ่นอยู่นำทุกหม้องเด้
เนาะ อืม
งวดนี้ได้แม่
อืม
มันนี้งวดนี้บ่
ครับ
ครับผม
ก็ฝันอยู่
ฝันมาเด็ก
ฝันว่า อันนั้น
ฝัน ฝันเฮือน
เพิ่น
ฝันติเฮือน
น้องกุมารมาบอกตอนแรก
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เออเออ
โอ้ความฝัน
เพิ่นมายาม
อันนี้ฝันคือบ่ฝันนี่
เว้นนี่ล่ะ บ่ฝันตัวนี้บ่ฝัน
โอ
โอ้
้
มากลางเว้นเพิ่นมากลางเว้น
อือๆๆๆ
ครับ
มากลางเว้นบัดนี้เพิ่นก็เล่นไปเล่นมาเพิ่นว่าอีแม่อีแม่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่เพิ่นว่า
เออ
หือ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่จับลอตเตอรี่ไว้แน่เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ครับ
แม่นตัวใดล่ะลูกบักนาย ซื้อเอาอัน0อัน35นั่นแม่เพิ่นว่า
035
หือ
035พี่น้อง
อ้าว อืมอือ035
ก็เลยว่าแม่ได้แม่สิไปซื้อดอกลูกก็เลยว่าได้แม่โทรบอกพ่อดอกก็เลยว่า
อืม เออ เออ
เออ
เพิ่นมาซิมเพิ่นมาซิมบอกได้บ่แม่
มากระซิบอันแม่แม่ซื้อ035ไว้แน่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่เพิ่นว่า
035
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ย035
03
โอ้เพิ่นบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
เพิ่นบอกลอตเตอรี่ไว้
โอ
มันก็ฝันอีกได้เสื่องเมื่อคืนวะเสื่องเมื่อคืนว่านเสื่องเมื่อ
้
อ่ะ
คืน
โอ้ เอา035นี่บ่ไปเสี่ยง
เสื่อง แม่น035นี่เสื่อง
เออ
โอ้
แล้วบัดนี้ก็ฝันอีกได้ฝันว่ามื้อเช้า
ฝันว่า อืม
ยามมื้อเช้าตี 5นี่ล่ะ
ครับ
เออ
เพิ่นว่าคนเฒ่านั่นเอารถสามล้อมาให้
อ้าว
อืม
รถสามล้อเครื่องแหมสามล้อที่ว่าอันมีสามล้อเนาะ
ครับ
เออๆๆรถสามล้อพ่วง
ก็ว่าไปอยู่กับพ่อไหวแล้วว่าเป็นเรือนเจ้าของนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยว่า
อ๋อ
เรือนเป็นสองชั้น
อืม
อือ
มันเรือนก็อยู่เทิงๆเพิ่นก็เอารถมาให้อยู่ข้างล่างเนาะ
ครับ
อืม
อืม
นี่ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าพ่อใหญ่ เป็นคนเฒ่าได้แต่ว่าก็เฒ่าอยู่แต่ว่า
อืม
เพิ่นเอามาให้ก็เลยว่านางเพิ่นว่าเอาอันแม่อัน แม่ของเงินเพิ่นว่าเป็นแต่แม่ของเงินเนาะ
โอ้
อืม
แม่ของเงินเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เอิ้นแม่ถุงเงินเลย
อืม
แม่ของเงินเพิ่นว่าอัน พ่อเอารถมาให้เอาบ่เพิ่นว่าโอ้ยตา หนูขี่บ่เป็นตัวละรถก็เลยว่าสิ
อ่า
รถสามล้อบ่เป็นหนูบ่เอาดอกก็เลยว่าสิเนาะ
ครับ
หนูบ่เอาดอกตาหนูบ่เอาดอกขี่บ่เป็นก็เลยว่าบ่เป็นก็สิเอาไว้ให้เพิ่นว่าบ่หนูบ่เอาหนูเอาไว้ก็มีคนขี่บัดนี้ก็เลยว่า
อืม
อันเพิ่นข่อยเพิ่นบ่ขี่เพิ่นขี่แต่รถเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะนี่ละจอดไว้นี่ละเพิ่นว่า บ่ขี่ก็เอาเพิ่นว่า
อืม
บ่บ่บ่เอาต้องเอาไว้ดอกเอาไปซะไปซะกลับไปซะก็เลยว่า บ่บ่กลับบ่เอาไปเพิ่นว่า
โอ้
ไปจำอยู่หั่นล่ะจำว่า เอาไว้ให้น่ะ
อืม
ครับ
มัน ก็เลยว่าบ่เอาบ่เอาบ่เอาดอกบ่เอาดอกก็เลยว่าสิเพิ่นก็
อืม
เอาไว้ให้
บ่เอาก็คุ้มให้
เออ
อืม
คุ้มมาให้ก็ว่าบ่เอาก็คุ้มเอาไว้
โอ้
อืม
มันก็จัก บ่ไหวไปใส่ดอกกับลูกลูกก็มีคนอยู่ดอกก็อยู่แต่อันนี้ยังผู้เดียวอยู่บ้านเนาะ
อ่ะ ครับ
ครับ
อืม
อันนี้มีคนอยู่มันก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นเอามา
อื ม
แม่ทองเงินแม่ทองเงินเพิ่นเป็นแม่ทองเงินเนาะ
เออ
โอ้
แม่ทองเงินเพิ่นมาเอารถนี่ตาอันเอารถมาให้รถสามล้อนี่เพิ่นน่ะ
ครับ
มันก็เลยว่า บ่เอาดอกพ่อบ่เอาดอกบ่เอาดอกบ่
อืม
เออ
เอาดอก
ไปครับรถไป
ก็เลย
ศูนย์
บ่เป็น
เออ
สาม
035ติ
035
โอ้
โอ้บัดนี้เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงล่ะก็เลยมาฝันว่าอั่นคนเอาของมาให้
อันนี้ ว่าแม่ แม่นมีคนเอาของเอารถสามล้อมาให้จักสิ
โอ้ยมาอีกแล้วเข้าแล้วเข้าตะ
เอารถสามล้อมาให้
เป็นอิหยังรถสามล้อก็บ่ฮู้คือกันเนาะตัวนี้ก็บ่ฮู้แปลบ่เป็นเนาะบ่เคยฝันจักเทื่อแหม
เออ สาม อืม
โอ
เออบ่เคย้ฝันแบบนี้จักเทื่อ
อืม
อืม
เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
ครับ
เออ
บ่ฝันว่าคนเอารถมาให้ก็บ่เคยฝันจักเทื่อแต่
อ
เออื
ม
สามตัวแขนแขน
อืม
วันนี้ก็เลยว่า ลูกบอกก็เลยบ้านได้ซื้อลอตเตอรี่ดอกก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอกก็บ่
อ
อ๋อ
เอา
ื
เหลือ 4-5ใบค่ะแต่ว่า
ม
อืม
คนเขาเอามาให้เขาทันมาเขาอยู่สุรินทร์นะ
โอ
เออ้
นี่ก็ว่า
โอ้ซื้อน้ำขาประจำวะเถาะ
ว้า
อืม
มันก็ละสั่งไว้ละ 5 ใบ
อืมขาจัดบ่ไว้ใจแต่
เออ
สั่งแล้ว 5ใบแล้ว
<laughs>
เออ
โอ้
สั่งไว้ละ5ใบแต่ว่าเขาบ่มาให้
โอ
อื้ ม
อืม
เพิ่นก็มาให้นะเขามาแต่บ้าน
อืม
เออ
เอา
วันนี้ก็เลยเสื่องเขียนใส่หมอนแล้วก็เลยฝัน
อืม
ครับ
สินะ
โอ
โอ้สามตัวแขนแขนเลยเนี่ยเลยตัวนี้
้ อืม
อ่า
รู้สึกออกบ่ออกบ่ฮู้แต่ว่าสั่งไว้แล้ว
โอ
โมเป็นแนว้ทางที่เรา
เอา
ค่ะ
กะน้องเพิ่นมากระซิบเนาะ
เออน้องเพิ่นมากระซิบเฮาก็เอาตามน้องเพิ่นนั่นแหล้วเพิ่นเว้าจั่งใดก็
อืม
เพิ่นว่าตามน้องเพิ่นน้องเพิ่นบอกได้ก็เอาจั่งซั้นเนาะ
เอาตามเพิ่นนั่นเนาะ
ครับ
อืมๆๆ
อืม
ผม
แม่น
เพิ่นบอกจั่งซั้นก็ตามเพิ่นนั่นล่ะก็ซื้ออยู่
อืม อืม อืม
อืม
ซื้อไว้แล้วล่ะสั่งไว้แล้วล่ะ
บ่หลายตัวเนาะ
เด้ สั่งไว้แล้วบ่
สั่งไว้แล้ว
อืม
อืม
เอามาให้
อืม
พุ่นล่ะ
อืม
เขาลงมาสิเอามาแว่ให้ว่าซั่นว่า
เออ
โอ้
อืม
โอ้เขามาเขาสิมาให้
อืม อืม
ก็ฝันดีอยู่ฝันดีอยู่
โอ
อื้ ม
ฝันดี
วันนี้ก็ฝันดีใจ
แฮ่งว่า น้องถุงเงินก็ไปย้ำบอกตั้งแต่ต่องวดเนาะ
ฝันดี ย้ำอีกใจมาย้ำอีกเมื่อคืนนี่ก็ย้ำอีก2-3รอบแล้วเด้
โอ้
โอ
อืม
โธ่
้
ฝันว่าคนเฒ่าล่ะคนเฒ่าคนเก่านี่ล่ะเอาทองมาให้
โอ
โอ้้
โอ้เพิ่นว่าดิ
เอาทองมาให้ใส่
โอ
วัน้นี้ทองก็ว่า หนูบ่เอาดอกพ่อหนูบ่มักเพิ่นว่าเพิ่นมักแม่เฮียงเนาะ
เออ
เออ
อ่า
มักเพิ่นมักแม่เฮียงแม่เฮียงก็เลยว่า
อืม เออ
โอ๊ยมีผัวแล้วตัวก็เลยว่าสิ
เออ
เออ
จังไดมีผัวแล้ว
เออ
เออ
เดี๋ยวผัวสิว่าเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
เออ
เออ
ไม่ฝันหนัง
เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวผัวสิว่ามีแล้วมีผัวแล้วตัว
อืม
อืม
ตาหนูบ่เอาดอกหนูบ่มัก
เออ
บ่มักจังไดบ่มักก็สิมักเพิ่นว่าจังซี่เอ้ามีทองมันไว้เพิ่นว่าจังซี่เนาะ
อืม โอ้ โอ
โอ้
้
มันไว้ทองมันไว้บ่หนูมีผัวแล้วหนูบ่เอาหนูบ่เอาเดี๋ยวผัวหนูสิเห็นผัวหนูสิว่าเพิ่นว่า
อืม อืม
หนูมีผัวแล้วหนูบ่เอาดอกหนูบ่เอาดอกพ่อหนูบ่เอา
เออ อืม
เอาคุ้มใส่อยู่หั่นล่ะคุ้มกอดคุ้มใส่อยู่หั่นล่ะ
โอ
เออ้
เขา
ก็แปลว่าเลขของเงินน้องถุงเงินนี่มาแล้วแม่นบ่เข้าแล้วนี่
อ่า
ว่าบ่ฮู้แต่ว่าฝันจังซี่
ความคิดเนาะ เออ
ก็บ่ฮู้ว่าบ่เคยฝันได้ใส่ทองเนาะก็คือว่าคันมีผัว
เออ
อืม
ก็คือว่า
อืม
คันมีผัวก็บ่ได้เฮ็ดหมันจังซี่
เอ
อืม
ก็มีลูกแม่นบ่
อๆๆเออๆๆ
อืม
อันนี้ก็เลยว่าเฮ็ดหมันแล้วก็คือว่าเฮ็ดหมันแล้วคือจังว่าฝันมีของมาให้ก็
อืมๆ เออ
อ่า
จักสิได้บ่ได้บ่ฮู้บ่เคยฝันจังซี่
อืมๆๆเออ เออ
คันฝันแบบนี้คือว่าแสดงให้ลูกสินะแต่
โอ
อื
้
ตรงนะ
อืมๆ
ม
เอาอันนี้ความฝันเนาะ
ฝัน
อืม
เออฝันว่า
ความฝันก็เลยว่า
บัดนี้
เลยว่าเจ้าของ
แฮ่งว่าเพิ่นมาย้ำให้สองเที่ยแล้วติแม่นบ่
สองเทื่อแล้วสองเทื่อที่เอารถมาให้ก็บ่ทองมาให้นี่ล่ะ
อ๋อ โอ้
บัดนี้ก็ว่าบ่เอาบ่เอาเพิ่นมามัก
อืม
เพิ่นมามักอันนี้ก็ว่าบ่เอาเด้เพิ่นหามักเพิ่นว่าหนูมีผัวแล้วหนูบ่เอา
อืม
เออ
ดอกผัวหนูสิว่าก็เลยว่า
เออ
โอ
อืม้
อืมแฮ่งว่าคืนแรกนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นเอาสามล้อมาจอดไว้ให้
อื
แม่น
อืม
ม
ฝันว่าขึ้นแรกน่ะเพิ่นเอารถสามล้อมาจอดให้ก็
เออเออ
เออ
บ่เอาเพิ่นบังคับให้
ครับผม
เออคืนที่สองนี่ฝันว่าเพิ่นเอาทองมาหมั้น
เอา
เออ
ทองมาหมั้น
โอ้
เพิ่นเอามาให้ก็เลยว่า
เข้าเลยดิเนาะ
อืมเออเลขที่เข้าแล้วนี่ของน้องถุงเงินนี่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นว่า
อ่า
แต่ว่าก็ให้
เพิ่นมัก
FC ติดตามเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับผม
เพราะว่าแม่นเฮียงเพิ่นฝันนี่น้องถุงเงินสิมาย้ำให้ตลอดเวลา
อืม อื
สิมีเปลี่ยนแปลงบ่คือสิมีตัวเก่าตลอดไปคืองวดที่แล้วมาโค้งสุดท้ายอีก
ม อืม
ฮู้คือกัน
ครับผม
นะครับเนาะ
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่ดอกแต่ว่าจัก
อ
เออื
เขาบ่แต่ว่าฝันแบบนี้ก็บ่เคยฝันเนาะ
ม
ครับผม
อืม
เพิ่นหั้นว่าเอารถมาให้บัดนี้ก็บ่เอาเพิ่นก็
อืม อืม แม่น
อืม
เออ
มีผู้เฒ่าได้ผู้เฒ่าเอามาให้
อื
เออ
เพิ่นผู้เฒ่าคือกันว่า
ม
เอา
ทองมาใส่ให้
เออเออเห็นว่า
ทองให้ใส่เอาทอง
มั่นใจแต่ละเลขตัวนี้แต่ว่าก็ให้ฟังไปเรื่อยเนาะไม่เฮี้ยงเนาะ
ครับผม
แม่นแต่ว่าก็
ให้ฟังไปเรื่อยๆว่าน้องถุงเงินที่มีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่
ฟังไปเรื่อยๆเบิ่งน้องสิว่าจั่งใดน้องเพิ่นสิมาเว้าให้อีกบ่เพิ่นสิมาเปลี่ยนอีกบ่ก็บ่รู้
เออ
ครับ
คือกัน
อืม
เอา
แต่ก็ฝันดีอยู่ดอกฝันดีแน่อยู่
เออ อืม
อืม
เพิ่นมากระซิบนำมื้อนั้นเนาะ
035
เพิ่น
035
มานำ
035 แขนเป็น
อืม
035 ตัดเลนสองตัวออกครับอีซี่ครับนะ
แขนเนาะ
เอออย่า
บอก
ครับอย่าลืมครับเพราะว่าน้องถุงเงินนี่บางทีเพิ่นมานี่ปุ๊บนี่สิเป็นสองตัว
ลืมเด้อ อืม อ่า
เขาจะตัวงวดเด้
แต่ต่องวดตั้งแต่ถึงวันนี้งวดที่4ได้นี่
เออ
โอ้
งวดที่ 4แล้วของน้องถุงเงินนี่ครับอีซี่ครับ
อืม
อืม
อ่า
เพิ่นเว้าจั่งซี้ล่ะเพิ่นเว้าเพิ่นบอกเพิ่นย้ำเพิ่นบอกเพิ่น
เออ เอาฟังตามไม่เฮี้ยงเพิ่นเว้าเด้อครับเด้อ
อืม
ว่าเชื่อง
ครับ
035
ไว้แล้วซื้อเชื่องก็ฝันดีอยู่ฝันว่า
ครับผมแล้วก็ เออ
เขาเอารถสามล้อมาให้
ครับเอา
บัดนี้ก็
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่ตี
ครับ
5ก็เลยว่าเพิ่นเอาทองมาใส่
โอ้
โอ
มาหมั้นไว้
ครับผม้เอาย้ำไม่เฮี้ยงน้องถุงเงินมาให้ตัวไหนเกาะ
อืม อืม
เพิ่นให้3เอาเพิ่น0 035
035
035เพิ่นให้
แต่ว่ากระทั่งทีมงานก็ตัดสองตัวไว้ให้นํ
อืม
ไปกลับให้พร้อม กันไว้อีก
อืม
อ่า
เพราะว่างวดที่แล้วบ่ได้ตัดสองตัวให้
อืม
อ่า
นะครับเนาะงวดนี้ก็ ตัดสองตัวให้เลยครับ
อืม
FC ครับ
อืม
แคนๆเนี่ย
เอาแขนๆเนื้อๆครับ FC ครับ
อืม
เป็นจังไดกับฟังความฝันของแม่เฮียงเพราะน้องถุงเงินสิไปสัมผัสกับแม่เฮียงอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม ครับผม
ค่ะ
เอา
แต่มันไปอยู่นำพ่อเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นให้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นกวนน้องอยู่นี่เนาะเขาเจ้าอยู่บ่ได้
เอาให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยครับ FC ครับ เอาขอบคุณ
อืม
แม่เฮียงหลายนะครับ เด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับผม
เอาพี่น้อง
อืม ว่าจั่งใดก็วันพ่อไหว
เป็นได้ต่อไปเลยฮะ
ฮะ
อืม
ว่าอย่างไร
ก็ที่สองที่